เดี๋ยวรอฟังด้วยกันเลยครับ ถึงเวลานี้แล้วเดี๋ยวรออีกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้ฟังพร้อมกันนะครับครับ ก็มั่นใจในตัวเองนะครับว่าจะพยายามทำให้ เต็มที่นะครับให้กับสมกับความหวังแล้วก็กำลังใจที่พี่น้องประชาชนมีให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่วันนี้มาร่วม ลุ้นไปด้วยกันหน้ารัฐสภานะครับแล้วก็ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาในข้อความก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับในการอธิบายถึงไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ที่มีต่อประชาชนที่เคยมีไว้แล้วตอนก่อนเลือกตั้ง 14 พฤษภาแล้วก็พยายามที่จะอธิบายถึงความ คลางแคลงใจที่วุฒิสภาบางท่านอาจจะมีนะครับก็จะใช้โอกาสนี้ในการที่เราหาฉันทามติใหม่ร่วมกัน
มีอะไรอยากจะฝากถึงสวครั้งสุดท้ายไหมครับ
เดี๋ยวสภามีโอกาสให้อธิบายเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวรอไปฟังในสภาได้
ตอนนี้มีการเตรียมแผนเรื่องเลื่อนการ
เท่าที่ฟังวิปสามฝ่ายแล้วโอกาสไม่มีนะครับแล้วก็เมื่อกี้ตอนนั่งรถมารถติดก็ได้ฟังคุณสุทินคลังแสงพูดก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่น่าจะเป็นประโยชน์กับใครแล้วก็ไม่น่าจะมี
การที่ศาลมารับเรื่องตอนนี้กังวลหรือเปล่าว่าจะทำให้สวหรือสส ใจ
เอ๊ะถ้าพูดให้ชัดก็คือว่าศาลรับเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับธุรการครับแล้วก็นั่นไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับสองเรื่องแต่ว่าก็ยังคิดว่าเป็นดุลพินิจของศาลที่ยังพอมีเวลาซึ่งก็คงจะแยกให้ไม่เกี่ยวข้องกันกับการที่เราจะ มีกระบวนการของรัฐสภาในวันนี้นะครับประชาชนก็รอมา2 เดือนเต็มๆนะครับก็จะรีบจัดการให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
พรรคก้าวไกลนัดประชุมตอนเช้าด้วยมีการนัดแนะอะไร
ก็คงจะนัดแนะแล้วก็ เราก็ต้อง make sure ว่า มากันครบแล้วก็ดูครับเพราะว่าตอนนี้รถติดเยอะพอสมควรสสลงเดินขึ้นมอเตอร์ไซค์กันมาก็กำลังเช็คชื่อกันอยู่ว่าเอาให้มาครบทุกคนให้ได้แน่นอนแล้วก็ให้เปิดสภาได้โดยไว
มีผู้ร้องปมล้มล้างการปกครองอะครับ มองจะเป็นโทษถึงยุบพรรคไหมครับ
ไม่น่านะครับเท่าที่ดูอ่านเร็วๆในเอกสารซึ่งทางพรรคเองก็ยังไม่ได้นะแต่ก็น่าจะดูใน Facebook Reporter เนี่ยแหละ ก็ แก้ไขเราแก้ไขนะครับในนั้นก็ยังจะใช้ข้อกล่าวหาว่าเป็นยกเลิกอยู่ซึ่งก็น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันแล้วก็มีเวลาอีก15วันในการชี้แจงก็ทางทีมกฎหมายแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะรีบชี้แจงครับก็น่าจะไม่มี
มีการวางแผนว่าจะเข้าไปในวันไหน